โอ้พระองค์ ทรงสมญา สารถีประเสริฐ ทรงฝึกจิตพ้นเกิดแก่ตายแล้วมีหนำ ทรงฝึกสัตว์ปฏิบัติอยู่เหนือกรรม อยู่เหนืออำนาจกิเลส วิเศษงาน พุทธคุณบทที่ 24 โดยพระบาลีว่า สารถิวโร แปลว่า เป็นสารถีอันประเสริฐ กว่าสารถีทั้งหลาย คำว่าสารถีขอให้ถือความหมายตามธรรมดา ที่ใช้กันอยู่ในภาษาไทย นับตั้งแต่ผู้ ขับเกวียน ขับรถ กระทั่งว่าขับรถยนต์ ก็ใช้ คำนี้ได้ ความหมายมันอยู่ที่ว่า จะฝึกสัตว์หรือฝึกคนหรือบังคับสัตว์หรือบังคับคน ให้ไปตามร่องรอยที่พึงปรารถนา ความหมาย ส่วนใหญ่เล็งถึง การฝึก แต่ในการฝึกนั้นต้องมีการบังคับหรือการควบคุม ความหมายมันจึงรวมอยู่ด้วยกันว่าเป็นผู้บังคับเป็นผู้ควบคุม เป็นผู้ทรมานเป็นผู้ฝึกฝน จนประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ว่าเราจะต้องการให้สัตว์ตัวนั้นหรือบุคคลตัวนั้นหรือว่าสิ่งใดก็ตาม มีการกระทำตรงตามที่เราประสงค์ สารถี ต้องมีสติปัญญา ไม่มีสติปัญญาแล้วจะไปฝึกใครได้ ดังนั้นพระพุทธคุณข้อ นี้ คือเป็นสารถีอันประเสริฐนี้ จึงเป็น พระปัญญาคุณ แต่โดยเหตุที่ต้องกระทำแก่ สัตว์ที่น่าสงสารทั้งหลาย พระคุณข้อนี้จึงเจืออยู่ด้วยพระเมตตาคุณ ทีนี้ดูต่อไป ให้ละเอียดสักหน่อยว่าที่ว่าฝึก หรือบังคับหรือทรมานหรือควบคุมเนี่ยมันกระทำ แก่อะไร มีทางที่ตอบได้หลายอย่าง การฝึกเนี่ยกระทำแก่จิตใจก็ได้ กระทำแก่บุคคลอื่นก็ได้ กระทำแก่สัตว์ทั่วไปก็ได้ ทรงเป็นสารถี ฝึกจิต ของพระองค์ก็ได้ เพราะพระองค์ได้ทรงฝึกจิตของพระองค์ จนประสบความสำเร็จ ดำเนิน ไปโดยลำดับลุถึงพระนิพพาน นี่เรียกว่าฝึกจิตของพระองค์เป็นสารถีแก่ฝึกจิตของพระองค์ มันมี ความหมายลึกมาก ไม่ใช่เพียงแต่ถือสายเชือก เฉยๆของสารถีขับรถม้า จะต้องกระทำแก่จิต ซึ่งมัน ในชั้นแรกนั่นมีพยศอันร้ายกาจ ยากที่จะฝึก ครั้นพระองค์ทรงประสบความสำเร็จในการฝึกจิตแห่งพระองค์แล้ว ต่อไปนั่นก็ทรงฝึก จิต ของคนอื่น โดยผ่านทางคนนั้นจึงเรียกว่าฝึกคน ฝึกบุคคลนั้นที่ควร จะฝึกหรือพอจะฝึกได้ เพราะว่าหากเขามีจิต ชนิดที่ ไม่ประกอบไปด้วยกิเลสหนาแน่นจนเกินไป อาจจะฝึกเดี๋ยวนี้ได้ พระองค์ก็ทรงสอนให้เขากระทำการฝึกจิต ก็มีผู้ประสบความสำเร็จ ในข้อนี้ เป็นสาวกของพระองค์นับตั้งแต่พระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีขึ้นไปจนถึงพระอรหันต์ ที่นี้ถ้าอยากจะพูดไปถึงว่าสำหรับสัตว์เดรัจฉานเล่า จะมีการฝึก ด้วยหรืออย่างไร เราจะถือว่ามีการฝึกโดยอ้อม พระองค์ทรงทรมาน สัตว์เดรัจฉานให้ตั้งอยู่ในคุณที่ควรจะมี ปรากฏอยู่มากมาย ใน อรรถกถา ขอยืนยันว่าในอรรถกถาก่อนส่วนในพระบาลีโดยตรงนั้นยังไม่แน่ใจ ด้วยเหตุนี้เป็นอันกล่าวได้ว่า ทรงเป็นสารถีทั้งแก่พระองค์เอง และแก่ผู้อื่น ทีนี้ก็มาถึงคำว่าประเสริฐ เป็นสารถีอันประเสริฐ ทำไมเรียกว่าประเสริฐ ก็เพราะการฝึกของพระองค์นั้น ทำให้ผู้ได้รับการฝึก บรรลุถึงผลอันสูงสุดไม่มีผลใด จะสูงสุดไปกว่า ข้อนั้นคือภาวะ ที่อยู่เหนือภพ เหนือกรรมเหนือกิเลสเหนือทุกข์ เหนือภพคือไม่ต้องมีภพอีกต่อไป เหนือกรรมคือไม่มีการทำกรรมหรือเสวยผลกรรมอีกต่อไป เหนือกิเลส ก็คือว่าไม่มีกิเลสเกิดขึ้นได้อีกต่อไป เหนือทุกข์ก็คือไม่มีความทุกข์อีกต่อไป เมื่อรับผลถึงขนาดนี้แล้ว ยังไม่ให้เรียกว่า สารถีอันประเสริฐและจะให้เรียกว่าอย่างไร บทช่วยจำเกี่ยวกับพระพุทธคุณข้อนี้ ข้อที่หนึ่งศึกษาให้เข้าใจในความเป็นสารถีของพระองค์ ซึ่งมีอยู่เหนือเศียรเกล้าของเราทุกคนที่อยู่ที่นี่หรือที่อยู่ที่ไหนก็ตาม ถ้าคนมันโง่เกินไป ก็คงจะไม่มองเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นสารถี มีพระคุณอยู่เหนือศีรษะของเรา จนกระทั่งวันนี้ คือพระองค์ก็กำลังทรงฝึกเราอยู่ฝึกเราอยู่แม้กระทั่งวันนี้ นี่ก็จะเกิด ความศรัทธาความเลื่อมใสในพระเมตตาคุณ ในพระปัญญาคุณของพระองค์ ถึงขนาดเป็นศรัทธาอันมั่นคงแก่การ ก้าวหน้าไปตามทางแห่ง อริยมรรค อริยผล ข้อสองว่าระลึกถึงอยู่เป็นประจำ ก็คือให้กระทำไปในลักษณะที่ให้ได้รับการฝึกของพระองค์อยู่เป็นประจำ ข้อสามว่าระลึกถึงเมื่อมีอันตราย เมื่อมีอันตรายเกิดขึ้นทางกายทางจิตทางวิญญาณ ก็ตาม ระลึกนึกถึงพระคุณข้อที่พระองค์ทรงสามารถฝึกสามารถนำ ก็จะคุ้มครองอันตราย คือมีความกล้าหาญมีความแน่ใจในการต่อสู้ ข้อที่สี่ว่าทำตามพระองค์ คือน้อมพระคุณข้อนี้เข้ามาสู่ตน รับเอาพระองค์เป็นสารถี ฝึกตนแล้วก็พร้อมกับที่ตนจะพยายาม ฝึกฝนบุคคลอื่น ตามที่ควรจะฝึกได้ เป็นปู่เป็นตาเป็นย่าเป็นยาย เดินก็ไม่ค่อยได้แล้ว ก็ยังสามารถพูดจาสั่งสอนอบรมลูกหลานเหลน ให้มันอยู่ในร่องในรอยของพระธรรม อย่างนี้ก็ยังเรียกว่าทำตามพระองค์ ยิ่งเป็นครูบาอาจารย์ แล้วก็ยิ่ง ปฏิบัติหน้าที่นี้ได้มากยิ่งขึ้นไปอีก เห็นพระเจ้าพระสงฆ์ก็ยิ่งทำได้มากขึ้นไปอีก ข้อที่ห้าที่ว่าทำอะไรให้ทูลถามพระองค์ก่อน จะทำหรือจะพูดหรือจะคิดหรือจะตัดสินใจอะไรนั่น ให้กระทำไปในลักษณะที่บังคับตัวเองได้ เป็นสารถีแก่ตัวเองได้บังคับการทำการพูดการคิดการตัดสินใจของตนเองได้ นี่เรียกว่าจะทำอะไรทูลถามพระองค์ก่อน ข้อที่หกละอายเมื่อล้มเหลว ด้วยความประมาทสะเพร่าโง่เขลาอะไรก็ตามมันล้มเหลวในการกระทำนั้น เรียกว่าบังคับตนไม่ได้บังคับผู้อื่นก็ไม่ได้บังคับอะไรอะไรก็ไม่ได้เอาเสียเลย ให้ละอาย จนไม่รู้ว่าจะละอายกันอย่างไร แม้ว่าไม่มีใครทราบเรื่องนี้ของเรา ก็ยังละอายอย่างยิ่ง ด้วยอำนาจของหิริ อันแท้จริง ว่ามันช่างเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าน้อยเกินไป และจะเรียกมันว่าอ้ายสัตว์ตัวนี้มันช่างเลวเกินไป ข้อที่7ตรวจสอบในลักษณะประเมินผล แห่งพระคุณข้อนี้อยู่ตามโอกาส ว่าเราฝึกอะไรได้บังคับอะไรได้ตัวเองก็ดีผู้อื่นก็ดี ประสบความสำเร็จ ก็พอใจ แต่ก็ไม่ได้นำมาซึ่งความประมาทหลงไหล ไม่ประสบความสำเร็จ ก็ไม่เสียใจแต่จะค้นหาหนทางกระทำให้สำเร็จต่อไป นี่คือข้อพึงปฏิบัติเกี่ยวกับพระพุทธคุณข้อนี้7ประการ ซึ่งวางไว้เป็นมาตรฐาน สรุปความ แห่ง แห่งเรื่องนี้ ไว้อีกสักอย่างหนึ่งว่า เป็นสารถีที่แท้จริงนั้น คือการ หยุด เอาไว้ได้หรือยึดจับเอาไว้ได้ ซึ่งการลุกลามของสิ่งที่เป็นภัยเป็นอันตราย มีความวินาศความฉิบหายความเสื่อมเสียอะไร ก็สุดแท้ เมื่อได้ตั้งข้าวขึ้นมาและมีท่าทีว่าจะลุกลามใหญ่ ต่อไปแล้ว การยึดเอาไว้ได้การหยุดเสียได้ ซึ่งการลุกลามนั้นเรียกว่าเป็นสารถีอันประเสริฐ พระพุทธองค์ได้ทรงทำอย่างนี้ บทช่วยจำเกี่ยวกับพระพุทธคุณข้อนี้ มีว่า โอ้พระองค์ ทรงสมญา สารถีประเสริฐ ทรงฝึกจิตพ้นเกิดแก่ตายแล้วมีหนำ ทรงฝึกสัตว์ปฏิบัติอยู่เหนือกรรม อยู่เหนืออำนาจกิเลส วิเศษงาน โอ้พระองค์ทรงสมญาสารถีประเสริฐ คำเหล่านี้ง่าย ไม่ต้องอธิบาย ทรงฝึกจิตพ้นเกิดแก่ตาย แล้วมีหนำ ฝึกจิตของพระองค์ จน พ้นจากความเกิดความแก่ความตายเสร็จไปแล้วมิหนำยังทรงฝึกสัตว์ปฏิบัติอยู่เหนือกรรม ไปจับเอาสัตว์ที่เป็นเวไนยสัตว์ ให้มาปฏิบัติอยู่ เพื่อ การอยู่เหนือกรรม ให้สิ้นกรรมให้พ้นกรรม เรียกว่าอยู่เหนืออำนาจกิเลส สรุปเรียกว่าวิเศษงาน คืองานอันวิเศษไม่มีงานไหนจะวิเศษมากเท่ากับงาน ฝึกสัตว์ให้อยู่เหนือกรรม